เอาละครับผมก็ หนึ่งหนึ่งกับ อิลูเมียเม็ดฟ้า <laughs> แต่ไม่รู้ว่าคราวนี้เขาจะเอาตัวอะไรมาเล่นนะ <laughs> มีการพิมพ์ว่ะ มีการพิมพ์ว่ะ เริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน เอ่อ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวอะไรมานะ งั้นผมขอเล่น Tulen แล้วกัน
Kneel before your master.
เพื่อความเท่เราต้องเล่น Tulen มา ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะเล่นตัวอะไรนะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา อิลูเมียเม็ดฟ้า สู่การเป็น Tulen โลกากาก ไม่รู้ว่าครั้งนี้ จะมาโดนตบหรือเปล่า จะมาให้เขาตบหรือว่าจะไปตบเขาแน่มาดูกัน In three seconds เปิดเกมมาก็เช็คไปก่อนเลยนะ
Am I not radiant?
โอ้โห เขาก็เช็คมาเหมือนกัน แต่ผมมีตาทิพย์นะทุกคน <laughs> อย่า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 เฮ้ย ไม่โดนพักหลบ ยากแล้ว ยากแล้ว ยากแล้วนะทุกคน เฮ้ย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 มันมี มันมีสายฟ้า โอ้โห มีสายฟ้าแล้วว่ะ
Absolutely electric. Lightning strike!
ไม่โดน เกือบตายว่ะ ตอนนี้เขามี Thunderbird แล้วอะ ต้องระวังนะ อ่า มีแล้วเหมือนกัน โอ้ย ลุ้นนะ ลุ้นนะ เอาดิ ไม่รู้เล่นเป็นหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามมันนะ <laughs> เซตไอเทมที่จะออกในวันนี้ก็คือ Boomstick สมุดเจาะเกาะ สมุดเวท เดี๋ยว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 โอ้โห เผลอไม่ได้ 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 เออ เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนนะ โดนนะ เออโอ้ เจ็บหนักมาก จังหวะนี้ต้องกลับบ้านก่อนละ มีบูมสติ๊ก มี แดเดม
Ground yourself.
สมุดเจาะเกาะ อันนี้ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็จะออกอันนี้แล้วกัน บูมสติ๊กมาแล้ว เอานี้ อันนี้ต่อเลย
Am I not radiant?
แดเดม อันตีคีป <laughs> อันตีคีปมาไปแล้ว โดนแน่ โดนแน่ <laughs> หิวหิว มีคนหิว <laughs> มีคนหิวอ่ะไม่รอด ไม่รอด <laughs> อ้าว รอดนี่หว่า โดนแน่ ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน เขาน่าจะหนีไปแล้วนะ
Absolutely electric.
เมื่อกี้นี่เกือบไปแล้ว เส้นยาแดงผ่าแปด เอาวะ ตึงอยู่นะ โดน โดน
Blinding light.
เฮ้ย นิดเดียว <laughs> โอ้โห
Shocking.
โอ้ มาอยู่ มาอยู่ มีฟิกเกอร์แล้วนะ
Ground yourself.
โดน โดน โดนอยู่ โดนอยู่นะ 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 หลบก่อนเพื่อความแน่ใจ ได้แดเดมมาแล้วก็ออกเป็นสมุดประกอบเวทเลย ฮ่า มาดิ ตึง แอบตึงนะ โดน โดน ไอ้ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเอง นิดเดียวเองนะ เดี๋ยวดูดิ ทำไมมันแรงจัง ดาเมจก็ เอ๊ะ ดูผิดปะวะ
Am I not
ต่างกันร้อยหนึ่ง แต่ว่าเมื่อกี้สงสัยว่าเลือดน้อยกว่า อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ววันนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ตีป้อมด้วยเออ <laughs> เอาอะไรวะ เนี่ยเนี่ย
Welbangor
สงสัย สงสัยเขาไม่อยากให้ผมเกิดแน่นอน สภาพนี้นะ ตายซะ โอ้โห เจ็บหนักเหมือนกันนะเนี่ย คลีปก็เดินช้าจริงๆ เอ้ย
Absolutely
ออกเป็นสมุดเวทเลยนะ
electric.
มาละ โดน เต็มเต็ม เกือบตาย <laughs> เส้นยาแดงพาแปดเลย เขาเกิดทัน
Mmm, simply divine.
โดน
Ah,
โอ้โห
what a terrible shame. Light!
ตอนนี้สูสีนะ ตอนนี้สูสีนะทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้จะสูสีมากๆเลย เอ่อ
King.
โดน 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 อุ้ยแรงนะ ว้า สู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่ ได้สมุดเวทมาแล้ว จากนั้นก็ออกเป็น เวทแวมไพร์ เวทแวมไพร์
Am I not radiant?
ไม่โดนนะ
Drown your
เปิดตาทิพย์อีกแล้ว โดน โดน เต็มเต็ม ไม่ทันหรอกนะ เหนื่อย จบแล้วเปล่า <laughs> มานี่สู้ไปก็เท่านั้น โอ้ย ฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะหัวร้อนเลยนะ โดนด้วย เหมือนจะโดนนะเมื่อกี้ ไม่โดนนี่หว่า เอาวะ มีชั้นมีเชิงเลยเนี่ย โดนเต็มเต็ม จบเลยไหมทุกคน ชนะแล้ว แบบ perfect ด้วย เลือดไปลดสักนิดนึง <laughs> คีย์บอร์ดเออ คีย์บอร์ดเออว่าสั่น แย่ ชนะและ เออ